สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาครับ มาเจอกับ ต้น มังเพาะ ถ้าแบบนี้จะเรียกกันว่า มังเพาะเสาธงหรือว่ามังเพาะหางเสือ อันนี้กินได้นะครับ เขาจะถอนถอนทั้งต้นนะครับถอนทั้งก้านนะครับเอาไปลอกเปลือก ล้างด้วยน้ำเกลือหรือว่า ลวกน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เอาไปทำกับข้าวเอาไปแกงเอาไป ทำกับข้าวกินได้ครับ แต่มันมีหลายชนิดนะครับที่เป็นมังเพาะหางไก่ก็มี แต่ว่าทางพื้นที่อื่นเขาเขาเรียกอีลอกก็มี เรียกต้นเตาะแตะก็มี นี่ผมมาเจอแค่ต้นเดียว เขาเอาไปทำอาหารกินก็ทำแบบพวกแกงบอนนะครับ แกงคล้ายๆแกงบอนนั่นแหละ แกงบอนแกงก้านบอน อันนี้ก็จะมีมีหัวมีเง่าอยู่ใต้ดิน เวลาหน้าแล้งก็จะหายไป พอถึงหน้าฝนก็จะ งอกงามขึ้นปีนี้ผลมาเร็ว ถ้าเจอแบบในแหล่งของเขาก็จะมีเยอะอันนี้มันไม่ใช่แหล่งของเขาก็ ขึ้นกระจายกระจายอันนี้ผมเห็นอยู่ต้นเดียว ก็นำมาให้ดูให้ชมกันก่อนครับ มังเพาะหางเสือหรือว่ามังเพาะเสาธง ท้องถิ่นอื่นๆก็จะเรียกกันเตาะแตะบ้าง อีลอกบ้าง คือในป่าเนี่ยถ้าอุดมสมบูรณ์เขาจะมีอาหารการกินอยู่ในป่านะครับ ก็จะเป็นพืชผักต่างๆ เช่นผักเปาะ ผัก ผักหวาน แล้วก็ มังเพาะเนี่ยครับ แล้วก็อย่างอื่นๆก็มี ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ